สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาแต่งหน้าแบบ everyday look ค่ะ จะมาดูกันนะคะว่าการแต่งหน้าแบบ everyday look เนี่ยมันเป็นยังไง แต่เอาง่ายๆคือพอช่วงโควิดเนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหนเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้แบบ คือเราไม่อยากแต่งหน้าตื่นขึ้นมาก็แค่ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ทากันดงกันแดด ทาครีมบำรุงเสร็จปุ๊บก็ ทำอย่างอื่นทำกิจวัตรประจำวันถูกไหมคะ แต่ว่า ผู้หญิงเราอะ จะหยุดสวยไม่ได้นะคะ จำไว้นะคะทุกคนเราจะหยุดสวยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาแต่งหน้า ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้อง ทา กันแดดนะคะทุกคน ซึ่งกันแดดที่ใช้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู มันกุ๊กกิ๊กมากเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ต้องทำแบบ beauty blogger อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ค่ะทุกคนมองเห็นไหมอะโอเค เราจะแต้มไปเลยนะคะ แต้มไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ทุลักทุเลหน่อยนะคะ เพราะเป็น คลิปแรก ไม่เคยพูดกับกล้องคนเดียวอะ <laughs> เขิน โอเค เราจะมาลงครีมบำรุงกันนะคะ ฉันจะใช้สองนิ้วนี้นะคะ
เราก็จะถู ไปเลย เพราะว่ากันแดดนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงเรา ถึงเราจะไม่ออกนอกบ้านและไม่ออกไปไหนในช่วงนี้นะคะ แต่อย่าลืมว่า แสงสีฟ้ามันก็เป็นอันตรายแก่ผิวเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องลงบำรุงให้ถึงนะคะทุกคน พูดไปเปรี้ยวไป โอเค นี่
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าลงผิดหรือว่าลงถูกวิธีนะคะ แต่ว่าที่ทำก็คือทำอย่างนี้ตลอด อะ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 
ลงหน้าและอย่าลืมลงคอนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปทาที่คอ ไป โอเค โอเคเรียบร้อย
เมื่อกี้เราทากันแดดไปแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาทาแป้ง ซึ่งแป้งที่จะใช้เนี่ย ก็เป็นแป้งฝุ่นง่ายๆเลยค่ะ อันนี้วันธรรมดานะคะ ก็จะใช้แป้งฝุ่นตัวนี้ ทาไม่เยอะ เราก็จะทากับมือเลย เทใส่มือเราก็ทาเลย
เป็นคนที่แต่งหน้าแบบเหมือนไม่แต่งอะเอาจริงๆ คือรอยสิวก็มีนะแต่ว่า นี่นะคะ รอยสิวมีนะแต่ว่า ก็รู้สึกว่าการเป็นสิวมันมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นที่เราต้องแบบ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเยอะ แต่ว่าเราก็แบบอยู่บ้าน แต่ว่าถ้าเหมือนถ้าเราต้องแต่งหน้าไปนู่นไปนี่จริงๆอะเราก็ต้องใช้นะคะ เพื่อความสวยงามของใบหน้าของเรา โอเคค่ะแล้วเราก็แบบนี้ทาคอนะคะ โอเคค่ะ
นี่ ดีขึ้นไหมคะ ก็เหมือนเดิมอะเหมือนไม่ได้แต่งอะ <laughs> ก็แต่งเหมือนไม่ได้แต่ง อ๋อแต่ว่าจะมีแป้งอีกตัวนึงนะคะที่ ใช้เวลาแบบ ตอนที่ฝึกงานที่กรุงเทพอะ ก็จะใช้ตัวนี้ทาไปเพราะว่ามันจะคุมมันแล้วก็คุม เขาเรียกว่าอะไรทำให้หน้าเราติดทนอะหน้าเราไม่ค่อยหลุดก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สีจันทร์ อุ้ยผิด ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะใช้สีจันทร์อันนี้เป็นเบอร์ เบอร์อะไรวะ เขาไม่ได้บอกว่าเบอร์อะไรหรือว่าอ๋อแต่ว่าตอนนั้นจำได้ซื้อที่เชลฟ์อ่ะก็คือเบอร์สามเพราะเป็นเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ขาวขนาดนั้น ไม่คือเป็นผู้หญิงแบบสีสีแทนๆเลยอ่ะเออไม่ได้ขาวนะคะ อันนี้ใช้ดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะคะ นี่เห็นไหม โอ้ยได้อยู่นะมันก็ปกปิดอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ โอเคเราจะมาทาให้ดู
มันจะเนียนอยู่ เออได้ได้ ทำให้หน้าเราเนียนด้วยนะคะทุกคน โอเคอันนี้ค่ะนี่แป้งฝุ่นแล้วก็อันนี้แป้ง ได้อยู่นะ เอ้ยไม่ได้รู้ค่ะทาแค่นี้เลยจริงๆ ใช้ดีนะคะตัวนี้ ไม่แพงด้วยจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะ อันนี้ใช้ดีค่ะเห็นไหมหน้าก็จะเนียนขึ้นเราก็จะต้องทาคอด้วยนะคะเราจะลืมทาคอไม่ได้นะคะทุกคน โอเคเราจะทาคอค่ะ
ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วเราต้องแต่งแข่งกับ แดดนะคะทุกคนแข่งกับแสงเพราะว่าแสงมันจะหมดตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วอะ อันนี้เขียนคิ้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่า เป็นของบราวอิทค่ะไม่ใช่ อะไรวะอ๋อใช่ค่ะบราวอิท นี่เห็นไหมอะ ตัวนี้นะคะ เป็นสี Natural Brow ใช้ดีมากหัวเล็กนี่จะให้ดูหัวทุกคน หัวเล็กมากใช้ดีเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะคะเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าอยากจะเขียนอะ คิ้วก็มีอยู่แล้วแต่ว่า รู้สึกว่า เขียนคิ้วให้มันสวยมันก็จะสวย พูดอะไรวะ เออนั่นแหละ นี่ยังไม่ได้เขียนนะคะแค่ปัดก่อน เดี๋ยวจะเขียนคิ้วให้ดูนะคะทุกคน
เขินอะ มือสั่น ปกติไม่ใช่คนมือสั่นอย่างนี้อะ ปกติไม่ค่อยเขียนคิ้วด้วยอะ เขียนแค่แบบปลายๆมัน นี่คือสไตล์ผู้หญิงนะเขียนเข้มไปหรอ เออได้อยู่ได้ โอเคหนึ่งข้างอันนี้คือข้างที่เขียนนะคะนี่คือข้างที่ไม่ได้เขียนอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเยอะเพราะว่าไม่ได้เขียนหนาเขียนแค่ปลายแล้วก็ทุกคนลองดูนะ ไม่ได้กันคิ้วด้วย โอเคค่ะมาข้างต่อไป ซูมไม่เป็นนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ่ายกล้องเดียวถ่ายกับมือถือด้วย ถ้าตัดต่อก็ตัดต่อเองไม่ได้ตัดยังไง โอเคได้ไหมได้ไหม แล้วเราก็จะใช้แปรงนะคะช่วย ไม่ถือสานะคะแต่งไม่ค่อยเป็นจริงๆนี่แต่งไม่ค่อยเป็นหรอกก็คือแต่งแบบเนี้ยไม่ได้มีทฤษฎีหรือไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปดูใครคนไหนเขาแต่งกันเยอะเลย แต่โชคดีที่เกิดมาแล้วมีสิวอะไรวะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เข้ากันไหมคะน่าจะเข้าเนาะเออ เสร็จแล้วค่ะคิ้ว ต่อไปก็จะเป็น ตา ไม่จะแต่งตานะคะ ตาก็จะมีสองอันค่ะที่ใช้อยู่ ตาแล้วก็แก้มคือใช้รวมกันเลยก็คือตัวนี้ มองเห็นไหม ของสีวันนานะคะแล้วสีข้างในมันจะเป็นแบบนี้จะเปิดให้ดู มันหักแล้วนะคะทุกคน จะจะให้ดูพาเลตข้างในนี่ มองเห็นไหมคะ สีจะสวยมากที่ที่ใช้ประจำก็จะเป็น สีออกเนี่ยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ถ้าเป็นวิงวิงก็จะใช้สีชมพู แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นของ โฟร์ ยู ทู สี เอ็ม แปด นี่ ตัวนี้ เอ้า ทางไหนวะเนี่ย ตัวนี้นะคะทุกคน นี่ไหมอืม อันนี้สีสีเขาจะสวยมากนี่ ตก อันนี้นะคะสีข้างในสวยมากสวยมากจริงๆ เราจะใช้สีอะไรดี สีนี้ดีกว่า นี่นะคะ สีเขาจะสวยมาก ยูทูบเบอร์ภาษาอะไรวะจิ้มอย่างนี้แล้วให้ทุกคนดูอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวให้ดูให้ดูสีนะคะทุกคน นี่จะสีประมาณนี้ เออ สีนี้จะสวย โอเคแล้วก็จะ
ปาด ปาด
ทาไปที่เปลือกตา
ส้มๆเออส้มๆอ่อนๆโอเคสวยแล้ว นี่ด้วยนะคะ โอเค เข้ากันไหมอะ
โอเคเสร็จแล้วค่ะ ทาแค่นี้เลยแต่ว่า วันนี้เราจะเพิ่มวิงวิงนิดนึงสีนี้ ตัวนี้นะคะ
นี่ค่ะทุกคน
สวยมาก สวยมาก
โอเคแล้วก็ ปัดแก้มนะคะ แก้มจะใช้เป็นสีนี้นะคะสีเดียวกับเปลือกตาเลย ผสมกันนิดนึง
โอ้โหส้มมาก ยิ้มนะคะเราต้องยิ้ม แล้วก็ปัดไปที่แก้ม ไม่มีทฤษฎีอะไรเลยนะคะ คือเห็นเขาปัดกันมาอีกทีนึงเห็นว่าทำอย่างนี้อีกทีนึงเราก็ทำตาม โอเคได้ไม่ได้แล้วมั้ง เราก็จะมาทำที่จมูกนิดนึงนะคะจมูกก็จะเพิ่มสีไปนิดนึงเพื่อความอมชมพูแล้วก็ นี่ โอเค น่าจะได้แล้วนะคะทุกคน ได้อยู่ไหม
โอเค เราก็จะทาลิปลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของสีซาสิ นี่คือเลอะ เพราะว่าใช้จริง ของสีค่ะ อาจจะดูไม่ค่อยแตกต่าง เราจะเลือกลิปสี
ที่มันเป็น อธิบายไม่ถูกทำ ก็จะเกลี่ยขอบปากให้มันฟุ้งๆนะคะ โอเค โอเคได้
แล้วก็จะทาสีส้มอิฐ อันนี้ชอบมากๆ สีสองศูนย์สี่ของซาสิ ทุกคนต้องเคยได้ยินแน่ๆ ทุกคนต้องเคยใช้แน่ๆอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ เพราะเป็นสีที่ฮิตแล้วก็ฮิตตลอดกาลจริงๆ เพราะมันสวย แล้วทาข้างในนะคะ
แล้วก็ blend blend blend
โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่อันเนี้ย อันนี้เป็นสีที่ติดทนมากๆ เดี๋ยวจะให้ดู Maybelline Super Stay นะคะ สีทนมาก เพราะตอนไปซื้ออะคือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ลองด้วยนะ เพราะว่า เขาเพิ่งออกใหม่ แล้วก็พี่พนักงานเขาบอกว่าลองไม่ได้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็แบบโอเคงั้นทา เราก็แบบเอองั้นลองเอามาลองกันแล้วกัน พอซื้อสีนี้มาคือสวยมาก เดี๋ยวทาให้ดู สีมันจะออกแนวแบบโกโก้ มันจะออกสีแบบแนวโกโก้นิดนึง จะหอมมาก นี่ โอเค นี่นะคะทุกคน เราจะให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ